ครับก็มาดู โกเบร้อยสี่สิบ ดึงรถเกี่ยวครับรถเกี่ยว ลงคลองน้ำ เริ่มแล้วครับ
เฮ้ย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 ได้ไงวะโอ้ยนิดเดียว
ขาดก่อนครับ
อ้าวลูกพี่มันยังไงเนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โลกับฝนตกเกี่ยวไม่ได้เลย
ตกหนักบ่
ไม่ ประมาณนี้แหละ
ตก
นี่ประมาณเมื่อกี้ประมาณ
ตกตกหนักตกหนักกี่กิโล
ประมาณสองกิโลครึ่งบ้า
ครับ รอบที่สองรอบที่สามแล้วครับตอนนี้ นะครับจะขึ้นไม่ขึ้นขึ้นโอ้ยขาดอีกแล้ว
มา ตามโอ้
เรียบร้อย
ไอ้มันก็จะได้ใหญ่กว่า ว่าที่อะไร
รอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่ครับเอาเริ่มลุย
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวโซ่หลุดเดียว
เอาอย่างเงี้ยมาดิ มันรุดบ่โอ้ยกลายเป็นคนเราเราอยู่เยี่ยวว่ะ จับเราเทผ่าคันไม่ต้องความเนี่ยเลย
บ่
เออเบอร์กี่บอลว่ะเสียแบงค์เนาะ
เอาครับ
โอ้
เอา
ออกไป
ต่ำๆนะต่ำๆ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มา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  โอ้
ใกล้ๆเลย
เช็คเช็คหน้าดินครับ
เดี๋ยวจะเอารถไปใกล้ๆ
ว่า
แจ้แจ้เกี่ยวเขาแจ้
แกมาเกี่ยวข้าว
เอาโซโซน้อยออกเลยเอาแต่โซโซใหญ่เลยนะ
เกี่ยวโซ่ข้างกันนะ
เฮ้ยตอนนี้
ไปขวา
นะครับ สระเก่าครับตรงนี้ เสี่ยงเหมือนกันครับ ปึ๊บ เริ่มไหล ไหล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  จะเอาไงต่อ ฝนรินฝนริน คอนเทนต์คอนเทนต์ ดึงเงาแล้วครับดึงเงาแล้วครับ
มามามา
มาไหมมาไหมโอ้
โอ้ยมีแต่ขาดกับขาด
นะครับ
โอ้ย คุณจะว่า แมน น้ำมันก็มาเลยเนาะนี่ดูพยานาคมันสูบไปตลอดมันจะเข้าเครื่องแล้วมันขึ้นโอ้ยหยาบ